วันนี้ใครตกปลาช่อนได้หนึ่งตัว ซื้อเบ็ดให้ใหม่หนึ่งคันพร้อมรอกพร้อมเหยื่อพร้อมอะไรเลย พร้อมเปล่า ไปเลยเฮ้ยโอมเฮ้ยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องบ่าวอามตอกสดนะครับทุกคนแล้วก็เป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมานานแล้วนะครับกับการแจกคันเบ็ด FC นะครับทุกคนเรานัดเขาไว้ให้มาที่บ้านผมนะครับเขาเป็น FC บริษัทตั้งหวังเจงด้วยนะครับคือน้องไปคอมเมนต์ใช่ไหมวันนั้นอ่ะพี่เห็นน้องเขาแบบไปคอมเมนต์ไงยังไงอ่ะไปตกเบ็ดกับเพื่อนๆเขาเนี่ยเขาไม่มีเบ็ดนะครับทุกคนใช่ไหมไม่มีเบ็ดใช่ไหม
ครับ
ดูดิครับแล้วเป็น FC บริษัทตั้งหวังเจงด้วยผมก็เลยให้น้องเข้าไปเลยนะครับพอดีว่าขับรถไปแล้วเจอไงนั่งแบบนั่งเหวออะไรเงี้ยแบบเพื่อนตกเบ็ดกันแล้วแบบไม่มีเบ็ดตกอ่ะเอาง่ายๆโอเคอ่ะพี่ให้เลย
เฮ้ยจริงเหรอครับพี่อาร์ม
เบ็ดอันนี้นะ จริงเอาไปเลยเอาไปตกกับเพื่อนนะ
ขอบคุณครับ
ผมเนี่ย ซื้อกบปลอมมาเพิ่มนะครับทุกคน เนี่ย นะเดี๋ยวให้น้องเขาเลือกให้เพื่อนเขาอยากได้อันไหนเลือกเอา นี่นะครับทุกคนผมก็แจกเลยนะครับไม่สนใจหรอกครับให้ไปตกเบ็ดกันมันๆครับแล้ววันนี้ผมเนี่ยก็จะไปตกเบ็ดกับน้องๆเขาด้วยนะครับก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับไม่ใช่บ่อปลาเลี้ยงแน่นอนครับใช่ไหมอีกมีบ่อไหมแถวนี้มีบ่อไหม
ครับ มีครับ
วันนี้ใครตกปลาช่อนได้หนึ่งตัวซื้อเบ็ดให้ใหม่หนึ่งคันพร้อมรอกพร้อมเหยื่อพร้อมอะไรเลยพร้อมเปล่า ไปเลย ก็ตอนนี้เรามาถึงที่บ่อของน้องเสื้อม่วงแล้วใช่ไหม
ครับ
ไหนแนะนำตัวดิเองชื่ออะไรกันบ้างวะ
ผมชื่อเมาครับชื่อโอมครับเกาะอาเก้าครับ
คนต่อไปอะ น้องเมาส์น้องโอมน้องก้าวนะครับผมวันนี้เรามาตกเบ็ดกับแก๊งทีมงานเขานะครับผมวันนี้จะได้ปลาไหมวะ
ไม่รู้อะครับ
ไหนบอกว่าเซียนสรุปเซียนจริงไหมเนี่ย
เซียนจริงครับ
เดี๋ยวให้น้องตกให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตกตามน้องเขานะครับผมไปตกดิ
ครับได้เลย
ไปเอาดีๆนะเว้ยไม่เอาเกาะขากันนะเว้ย
ครับ
ผมก็เตรียมเบ็ดมาด้วยนะครับทุกคนอันนี้เบ็ดจัดมาใหม่เลยนะครับงบแบงค์500แบงค์เดียวจบเลยนะครับผมตกโชว์ดิตกโชว์ดิเกาะนะเว้ยอย่าเกาะนี่เวียงไปแล้วครับผม จังหวะนี้ยังไงครับน้องเมาส์ฟิชชิ่งเดี๋ยวขอถามหน่อยไอ้เบ็ดคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่วะ
ซื้อมาในแอป TikTok ครับ319 บาทค่าส่งฟรีครับ
เชดขอตังค์แม่ซื้อใช่ไหม
ไม่ครับผมเก็บตังค์เองครับ
เอ้ยเชด
อื้อหือโอ้โห
ตึงว่ะตึงโอ้แล้วบอกเซียนมึงเหวี่ยงไม่ไปเลยเนี่ยตกเป็นเปล่าวะ
เซียน เหยื่อเบาครับพี่
น้องก้าวฟิชชิ่งครับผม
โอ้โหอาเก้า ไม่ต้องห่วงครับนี่ครับ
ตกแบบมือใหม่นะครับทุกคนผมไม่มีประสบการณ์นะครับน้องๆเหล่านี้เขาคือแบบยังไงอะตกมานานแล้วนะครับผม ยังไงครับผมน้องโอมครับ จังหวะนี้เบี่ยงไปแล้วครับผมจะได้ปลาหรือเปล่าครับหมายจับมากครับผมวันนี้ไหนตกโชว์ดิ มึงโชว์พลังเบ็ดดิ มึงตึงแค่ไหน โอ้ ฟู
โอ้ครับพี่น้อง
ฟูครับผมใครตกเป็นบ้างวะในเนี้ย
ผมครับ
เดี๋ยวให้แสดงตกโชว์นะครับผมเวียงกลับมาให้แสดงตกโชว์ดิโถเองไปจะตกเป็นไหมเนี่ยฮะ
เอาเบ็ดไปส่ง
ฝึกเอาครับ
ฝึกเอาครับผมมันต้องฝึกอยู่แล้วล่าสุดติดผักบุ้งนะครับผมเฮ้ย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 
แค่นั้นแหละ
ไหนโอมเรามาตกไอ้ลอกอันนี้ของอันนี้ด้วย
อะไรของพี่อาร์ม
สลับกันตกนะครับผม เฮ้ยจริงๆผมมันนี้ <laughs> เอาละเว้ยเอาละเว้ยครับจังหวะนี้ครับผม fishing มุนปุ้ยนะครับผมเฮ้ยมาเจ้าของบ่อหมาว่ะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> เฮ้ยบอกเป็นเจ้าของบ่อแล้วไม่กลัวทำไมวะ <laughs> ไม่รู้บ่อใครนะทุกคนจริงๆนะไม่รู้บ่อใครนะผมขออนุญาตตกนะครับผม
ฝั่งนี้ โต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 คนยาโตสุดสด
เอา
ถ้าไปตกในอังกฤษนะคะทุกคนผมว่าน่าจะ
เฮ้ยเชิงไม่ฟู่นะทุกคนเชิงได้อยู่นะรอบเนี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเชิงได้แล้วทุกคนเชิงได้แล้วนะแต่ว่าเป็นที่สายพีมันใหญ่หรือเปล่าวะ พีหรืออะไรวะ
ไนลอนเลยแหละ
ไนลอนเลยนะ
ไนลอนมันขาดได้
ได้อยู่ทุกคน กลับไปซื้อลอกหยดน้ำมาตกดีกว่าไหมวะ เนี่ยดูดิคว้างอย่างมันเลยแล้วแม่งไม่ฟูด้วยนะเนี่ย ดูดิ
ถ้ามีสายฟ้าเนี่ยจะน่ามาโต๊ะ
แหมทุกคนดูสิครับคือแบบตียังไงก็ไม่ฟูนะทุกคนผมต้องไป หาสูตรจากน้องๆเขาแล้วนะทุกคนคือแบบดูดิเนี่ย ตียังไงก็ไม่ฟู ดู
ดูไว้
อือหือ
ไม่ได้
ทุกคนเมื่อกี้อ่ะมันผุดอยู่ตรงแถวๆนู้นอ่ะผมจะเบี่ยงไปนะทุกคน
ตรงนั้นแหละ
หนักหนัก
เฮ้ยผุดใหญ่เลย
มันเริ่มมาแล้ว
มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วทุกคน ตอนแรกกะว่าจะกลับนะครับทุกคนแต่ว่าผมเจอสิ่งนี้ผมไม่น่ากลับเลยไอ้เมามึงว่าได้ไหมวะวันเนี้ย
ได้แน่นอน
ถ้าคนนี้เนี่ยได้
ถ้าได้ช็อตเนี่ยซื้อเบสให้ใหม่คันนึงเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ใครตกได้นะวันเนี้ย
มาขับรถไปตลาดเลยมา
เนี่ยเขาลงไปถึงล่าเลยอยากได้คันไหนมึงเลือกเอาเลย เฮ้ยมึงถ่ายเพื่อนเฮ้ยมึงได้ปลา เฮ้ยโอมได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ดูสิครับเพื่อนผมได้ปลา
เฮ้ย โอ้โหมึงลากของมึงมาทำไมเนี่ยต้องการปลาช่อนโธ่อะไรกันครับเนี่ยผมบอกว่าใครตกปลาช่อนได้จะให้เบ็ดใช่ไหมครับแม่งรอตกผักบุ้งมาเลยครับผมเบ็ดอ่อนเปี้ย คือทุกคนครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเบ็ดคันนี้มันเริ่มแบบอยากให้ผมเอากลับมาหรือเปล่าวะแต่ผมแจก FC ไปแล้วว่าทำไงได้เนาะไม่เอาหรอกผมให้ FC แล้วก็ให้ไปนะเดี๋ยวผมซื้อใหม่นะทุกคนตอนนี้คือผมเริ่มจะตกแบบยังไงอ่ะไม่ฟูแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหมายใหม่นะครับเป็นมุมนี้นะครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องตกเลยนะครับมาดูกันซิว่าผมจะได้ปลาช่อนในบ่อนี้หรือเปล่านะครับผม ก็คือยังตกไม่ได้อยู่ดีนะครับทุกคนคือผมยังขาดประสบการณ์และความอดทนอีก มากนะครับผมกับการตกปลาในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูน้องๆ FC ดีครับว่าเขาเนี่ยตกได้กันหรือเปล่าหรือว่าเขาเนี่ยเบ็ดพังแล้วนะครับทุกคน <laughs> เอาเบ็ดเจ้าของให้เขานะแต่ว่าเอามันตกเฉยจะรั่วโอเคเดี๋ยวไปหาน้องๆกันนะครับผมยังไงครับคุณตกผักบุ้งหมดบ่อยังเนี่ย
ยังครับ
แต่ครึ่งบ่อแล้วครับ
ผมตกมดแดงบนต้นไม้ครับ
ขายได้ช่อนได้เบ็ดหนึ่งคันเว้ยเลือกได้ทั้งร้านโอ้โห จัดไปครับผมจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหเงียบปิดนะครับผมเฮ้ยจะได้เบ็ดไหมเนี่ยเฮ้ย เป็นไงบ้างวะ
ไม่ได้แล้วครับพี่น้อง ไม่ได้เลย ไม่ได้
โอ้โหไอ้เมาปลาหมอกไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ยสอนให้ปลาห้ามกินเหยื่อปลอมวะมึงใช่ไหมเนี่ยเจ้าของบ่อคนบอกใช่ไหมว่าห้ามกินเหยื่อเนี่ย
ครับ
โอ้โหตายแล้วไม่รู้แหละครับวันนี้ใครตกได้ปลาช่อนเอาไปเลยนะครับ1คันเบ็ดนะครับผมพร้อมเหยื่อพร้อมลอกพร้อมเบ็ดพร้อมตกพร้อมเตรียมตัวนะครับว่าไม่ได้สักตัวแน่นอนเปลี่ยนที่ใหม่ดีกว่าสรุปเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคนเปลี่ยนหมายใหม่นะครับแจ่มๆไปเฮ้ยเต้นเพลงตอบสดๆดิ เล่นเป็นไหม มึงเล่นเป็นไหม
จำ ไม่รู้ครับเต้น
เล่นเป็นไหม ผมอยากตอกสดๆ คนรัวโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปหาหมายใหม่แจ่มๆดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหมายใหม่เป็นที่ลำห้วยนะครับผมแถวบ้านใครไม่รู้นะครับลุยเลยนะครับผมไปเลยนะครับไปตกเลยไปตกเลยขึ้นตามเหรอเฮ้ยไอโอมบอกว่าขึ้นตามไหวเมาว่าไงวะเดี๋ยวลงไปดูน้องเขาหน่อยนะครับทุกคน โอ้ จังหวะนี้ อุ้ย เฮ้ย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 ไปลาดิไปลาดิ ตอนนี้เราเจอช่อนใหญ่ผุดนะครับทุกคน ไปครับไปครับไปดูครับไปดูครับ โอ้ย นะครับตรงนั้นพอดีนะครับผมข้างใบบัวนะครับ
ว้าว
จะเบี่ยงท่าไหนเนี่ยเอาดีๆเอาอย่างดีๆนั่งรอดูเลยครับผมไม่ตกแม่งแล้วครับทุกคนให้น้องเขาตกกันนะครับ
คิตติ้งพี่อาร์มคิตติ้ง
ตอนนี้น้องโอมเขาไปล่าตัวใหญ่นะครับไอ้น้องโอมเมื่อกี้ว่าไงนะ
ตัวยังใหญ่แต่มันการไม่
การมีติด จัดไปครับน้องโอมฟิชชิ่ง ไหนที่ได้ข่าวว่าตรงนี้นี่เคยตกได้ใช่ไหม
เจอมันเกยตื้นตัวโคตรใหญ่
เคยตื้นตัวใหญ่ พูดถึงน้ำก็ตื้นอยู่นะ น้ำตื้นมากนะ
เขาสูบน้ำออก
น้ำจะแห้งแล้วนะคือหย่อมนี้น้ำจะแห้งแล้วนะถ้าสูบน้ำแห้งแล้วมาจับปลาเนี่ยบอกเลยว่าโหมีไม่ต่ำกว่า10 โลอ่ะหมายถึงโคลนนะครับไม่ใช่ช่อน นะครับน้องโอมฟิชชิ่งครับผม คิดว่าจะได้ไหม
ได้
ไหนถามนี่ว่าไอ้สองคนนั้นมันตกเป็นไหมเอาดีๆ
ไอ้ก้าวตกยนน้ำมันเป็นส่วนไอ้เมาตกเป็น
แล้วหมายถึงแบบฝีมือในการตกเนี่ยใครแม่งตก ดีกว่ากันวะ
ไอ้เมามันเร็วกว่าตกก็เป็นเร็วเขา
อ๋อ คนครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์ประหลาดนะครับทุกคนไม่รู้ใครเผาอะไรนะครับไฟไหม้อะไรวะเนี่ยแม่งควันน้ำปี้เลยเนี่ยไม่รู้เลยผมไม่สนแล้วผมตกปลาต่อนะครับผมลืมบอกทุกคนนะครับว่าถ้า FC คนไหนเนี่ยอยากให้ผมไปตกปลาด้วยนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมว่าน้องเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตกปลากับน้องๆ FC ทุกคนนะครับคืออยากตกปลากับทุกคนนะครับจะได้มีประสบการณ์แบบเยอะๆไงใครตกปลาเป็นตกปลาเซียนๆเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหานะโอเคไหมสุ่มหาไปเลยก็วันนี้นะครับน้องๆเหล่านี้คือไม่ได้ปลาช่อนเลยสักตัวนะครับทุกคนแต่ผมจะปลอบใจน้องๆในการให้เหยื่อปลอมมาแล้วกันนะ อ่ะ
ยิ้มเลย
หยิบมาเลย
คนละตัวคนละตัว
ก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนคือผมได้บอกน้องๆก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าใครตกได้ปลาช่อนเนี่ยผมจะซื้อคันเบ็ดให้ใหม่พร้อมเหยื่อพร้อมรอกพร้อมอะไรก็ว่ากันไปให้แบบให้เลือกเอานะครับแต่ว่าน้องเขาไม่ได้นะครับทุกคนก็ น้องๆหนูๆที่ดูคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับถ้าอยากให้พี่ไปตกปลาเป็นเพื่อนนะครับหรือว่ายังไงอยากสอนพี่ตกปลาก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรอยู่อำเภออะไรอยู่บ้านไหนนะครับคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะไปหานะครับทุกคนแต่ก็น้องๆเหล่านี้ก็ต้องไปที่อื่นต่อนะครับเขาจะไปตกที่อื่นต่อใช่ไหมวะ
ครับ
ตกไหมโอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องบ่าวอาร์มตอกสดด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปหา FC ที่ไหนต่อก็รอดูนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันก็น้องๆ FC เหล่านั้นก็กลับบ้านไปแล้วนะครับทุกคนผมให้น้องกลับบ้านไปแล้วตอนนี้เหลือเบ็ดอยู่1คันนะครับทุกคนคือคันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับผมอ่ะมันตกไม่มันเลยแบบไม่ได้ feel อ่ะทุกคนเอาง่ายๆถ้าใครอยากได้เบ็ดคันนี้นะครับก็คอมเมนต์มานะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งไปให้ที่บ้านนะครับผมอย่าลืมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะผมส่งไปเลยเบ็ดคันนี้เบ็ดยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับแล้วก็รอก M200 นะครับไม่รู้หรอกยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็เหยื่อ USA นะครับผมนี่ทั้งชุดนี้เลยเอาไปเลยนะครับผมให้เลยผมเอาไปเลยผมไม่อยากตกแล้วแบบนี้มันไม่เหมาะต้องคันใหญ่กว่านี้นะครับผมโอเคอย่าลืมนะครับใครอยากได้คอมเมนต์มาเลยแล้วเจอกันนะครับผม EP หน้าไปที่ไหนกันต่อรอดูนะครับ Let's go.